มาถึงในส่วนของขอเป็นเศรษฐีสักคนหนึ่งนะฮะอันนี้นะครับมีการประมูลทะเบียนรถเลขสวยอย่าลืมนะครับหมวดอักษรขอไข่สวฤษีนะครับจริงๆนั้นหมายถึงขุมทรัพย์เศรษฐีสุขเกษมยั่งยืนนะครับสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาขอเชิญทุกท่านครับร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรขอไข่สบฤษีขุมทรัพย์เศรษฐีสุขเกษมยั่งยืนนะครับเริ่มลงทะเบียนเข้าร่วมประมูลได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับซึ่งการประมูลจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นแล้วก็จะทำการปิดการประมูลในวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ท่านลงทะเบียนแล้วหรือยังนะฮะเลขทะเบียนสวยนี้ไม่แพงนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกประมูลที่บ้านสามารถลงทะเบียนร่วมประมูลได้ณลานกิจกรรมชั้น ห้า ณ หาดใหญ่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ในวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดการประมูลนะครับหรือว่าใครก็ตามที่ไม่สะดวกทำเองไม่ค่อยเป็นเนี่ยตอนนี้ก็มีบูธของเจ้าหน้าที่อยู่ที่นะครับ ชั้น ห้า นะครับหน้าหาดใหญ่ฮอลล์เลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะฮะติดตาม เก้าสาม นิวเราก็สามารถที่จะนะฮะไปพบกับพี่สินนะครับได้เลยน้องน้องแพรนะครับที่ได้มาร่วมกันกับเรานะฮะก็สามารถนะครับที่จะนะฮะบอกได้เลยนะฮะว่ามาจาก เก้าสาม News นะครับติดตามจาก เก้าสาม News มานะครับจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ นอกเหนือจากผลประโยชน์ต่างๆนะครับที่ ทุกๆคนนะครับได้รับเนี่ยเงินที่ได้จากการประมูลก็จะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับเพื่อเป็นกองทุนสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนนถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอีกทางหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมถ้าไปติดต่อติดตามนะครับที่เว็บไซต์หรือไม่ก็รับโบรชัวร์มาตามที่เห็นเนี่ยนะฮะก็จะเห็นได้ว่าเลขทะเบียนนะครับในบางหมวดนี้ไม่แพงจนเกินไปนะฮะแต่ใครที่มีทรัพย์เยอะๆก็โอ้โหเอาเลขสวยๆไปเลยนะครับเก้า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 ไปเลยนะครับก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเนี่ยครับสวยงามมากๆเลยทีเดียวอันนี้ก็จะเรียกว่าต้องลุ้นกันราคาสูงหน่อยนะครับยังไงก็เพื่อที่จะให้กับทางราชการแล้วก็ให้กับเขาเรียกอะไรนะฮะเนี่ยนะครับกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกปกปทด้วยนะฮะนะฮะได้ยินจากข่าวแห่งประเทศไทยนะครับทุกๆวันเลยทีเดียวที่เตือนเรานะครับอันนี้ก็นอกเหนือจากนี้แล้วถ้าเกิดมีอุบัติเหตุขึ้นมาเขาก็ไปให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับก็สามารถนะครับที่จะร่วมลงทะเบียนประมูลกันได้เลยตั้งแต่ตอนนี้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ที เอ บี ไอ อี เอ็น อาร์ โอ ดี นะครับซึ่งใครก็ตามที่บอกว่า ร่วมประมูลนะครับทะเบียนรถเลขนะครับ ทะเบียนรถนะฮะเลขสวยอย่างเงี้ยก็ขึ้นแล้วนะฮะทะเบียนรถ ดอท คอม นะครับก็ไปได้เลยทีเดียวหรือว่าสอบถามทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สาม ศูนย์ สอง สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ และ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หรือว่าที่สำนักงานขนส่งทุกแห่งเขาก็จะอำนวยความสะดวกให้กับท่านเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ